นไม่มีอะไรค่ะ อลังการสมกับการรอคอยจริง ๆ นะคะสำหรับคอนเสิร์ต True AF8 ร้ายกาจที่จังหวัดขอนแก่นค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งน้อง ๆ ทั้ง สิบสอง คนก็ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปสร้างความสนุกบนเวทีชนิดไม่มีใครยอมใครกันเลย
เรียกว่าคุ้มเกินคำบรรยายจริง ๆ ค่ะ ซึ่งใครที่พลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจไป เพราะน้อง ๆ ยังมีผลงานให้แฟน ๆ ได้ติดตามกันค่ะ
กางเกงแดง
มันเหมือนเป็นเรกกิ้งมากๆ
อื
หรือว่าถุงน่อง
ม
อุ้ยเชอริลอน
ไม่ทราบแต่ก็รักเปรี้ยได้ใจ
<laughs> อืมนั่นแหละเซอร์ไพรส์ที่มีฝากแฟนคลับชาวขอนแก่น
นั่นไงเขาบอกอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากลุงโกร่งด้วยส่วนหนึ่ง
เออ อุ้ยลุงกงก็เสียชีวิตแล้วแต่ฉันนึกถึงปีเตอร์แพนแต่เปลี่ยนสี
อ่า อ๋อเหรอ
โอ้ปีเตอร์แพนเขาใส่สีเขียวไง
จ้า เอาเถอะเอาเถอะ
อืม